คันนี้ยังแจ่มเลยเครื่องอีแตนนะเนี่ย อันนี้เรามาเกือบสามอุ้มนะครับไม่เต็มสามอุ้มดีนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ดำทำกินบายคนติดดินอีซี่ร้อยนะครับอยู่ที่จุดรับซื้อข้าวเปลือก วันนี้มาไกลนะครับ นี่ครับรถรอคิวเต็มเลยครับ คันนี้ยังแจ่มเลยเครื่องอีแตนนะเนี่ย อันนี้เรามาเกือบสามอุ้มนะครับไม่เต็มสามอุ้มดีนะครับ นี่ครับมีเครื่องตรวจแบบเจาะลงตรงกลางเลยครับฐานครับ นี่ครับ เจาะลงตรงกลางตัวรถเลยนะครับ รอคิว หอมมะลิสุรินทร์ครับ ทั้งนั้นเลยเนี่ยจอดรอเนี่ย เดี๋ยวพาชมหกล้อสวยๆนะครับนี่ครับคันนี้ครับ เดี๋ยวไปถามรายละเอียดเจ้าของครับ นี่ครับเครื่องสี่สูบเทอร์โบอีซูนะครับ เรียกว่าเครื่องอีแตน วิ่งมันครับวิ่งข้าวก็ได้ ห้าแสนกว่าครับต่อใหม่ชัยภูมิ แถวยาวเลยครับรอกันไปครับโอ้โหลงสีใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ อาจจะไปรอรถเกี่ยวต้องมาต่อคิวอีกครับ ตอนนี้เราอยู่ต่อท้ายรถสวยนะครับ เครื่องอีซูสี่สูบเทอร์โบนะครับ หกล้อครับ ห้าน็อตน่าจะเป็นยางเจ็ด นี่ครับขั้นตอนการตรวจเช็คข้าวนะครับรถก็จะเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีไอตัวเครื่อง เป็นแท่งเหล็กหย่อนลงไปนะครับ เพื่อนำข้าวมา เช็คและตีราคาให้นะครับ ไปตรงแทงด้านข้างนะครับ ข้าวเขียวเราจะได้ไม่เป็นรูนะครับ มาฐาน ตอนนี้กำลังต่อคิวขึ้นตาช่างนะครับ นู่นครับตาช่าง เราอีกกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคันครับคิวเราการลัดคิวนิดหน่อยนะครับ เอาไม่ใช่ลัดคิวครับเพราะว่าทางนู้นก็เข้ามาเหมือนกันครับ เข้ามาหลายสาย โอ้เอามาเช่ป่ะตุ๊บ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  ถึงตาเราแล้ว กี่ตันมาดูกันครับ สิบเอ็ดจุดห้าแล้ว น้ำหนักรวมตัวรถสิบเอ็ดตันครึ่งครับ หักออกน้ำหนักรถก็สี่ตันครึ่ง ก็ประมาณนั้นครับเจ็ดตัน ครับ ลานอยู่ข้างในนู่นครับ มีร้านค้าพร้อมไว้ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเข้าครับ อ๋อยกดำครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ลานใหญ่ครับกว้าง ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าได้ราคาเท่าไหร่ ครับหลังจากเทข้าวเสร็จแล้วก็มาต่อคิวเหมือนเดิมครับเพื่อชั่งน้ำหนักรถเปล่านะครับ